ท่านอาจจะต้องซื้อรถในราคาที่แพงขึ้น สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ำ ท่านอาจซื้อรถมือสองแพงขึ้นในราคา สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รถมือสองขาดตลาด รถมือสองแพงขึ้น สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ พี่น้องท่านใดที่มีความต้องการที่จะซื้อรถมือสองในช่วงนี้ ท่านอาจจะต้องซื้อรถในราคาที่แพงขึ้น สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ำ ท่านอาจซื้อรถมือสองแพงขึ้นในราคา สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา หนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจได้ลงข่าวไว้ว่า รถมือสองปรับราคาขึ้นประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกัน รถมือสองก็ขาดตลาด รถมือสองนั้นมีความต้องการที่มากขึ้นกว่าปกติ ผู้บริโภคจำนวนมากหันมาสนใจแล้วก็ซื้อรถมือสองจำนวนมาก โดยเฉพาะคนที่ตัดสินใจระหว่างจะซื้อรถใหม่กับซื้อรถมือสอง หลายๆคนหลายๆท่านก็ตัดสินใจเลือกซื้อรถมือสอง เพราะเสี่ยงน้อยกว่า ในขณะเดียวกันก็ซื้อรถในราคาที่ประหยัดกว่าครึ่งหนึ่ง แทนที่จะไปซื้อรถใหม่ในราคา แปดแสน เก้าแสน หรือ หนึ่งล้านบาท ก็มาซื้อรถมือสองในราคาประมาณ สี่แสน ห้าแสน หรือ หกแสน ถูกกว่าครึ่งหนึ่ง ประหยัดกว่าครึ่งหนึ่ง หรือติดหนี้น้อยกว่าครึ่งหนึ่ง นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้ความต้องการรถมือสองนั้นมีปริมาณเพิ่มขึ้นมากกว่าปกติ ในขณะเดียวกันรถมือสองที่ถูกยึด ก็มีจำนวนน้อยลงกว่าปกติ โดยทั่วไปเดือนหนึ่งก็จะมีรถที่ถูกยึดแล้วเข้าสู่ลานประมูลประมาณ สามพัน คัน แต่ในช่วงปัจจุบันนี้มีรถถูกยึดน้อยลงหายไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือเหลือไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย คัน เมื่อรถถูกยึดลดลงไปกว่าครึ่งหนึ่ง เต็นท์ที่ไปประมูลรถยึดมาขาย ก็ทำให้เต็นท์แข่งขันกัน เมื่อรถมือสองขาดตลาด เมื่อเต็นท์แข่งขันกัน ราคารถมือสองก็เพิ่มขึ้น สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้องท่านใดที่ต้องการที่จะเลือกซื้อรถมือสองในช่วงนี้ก็ขอให้รับฟังข่าวนี้ไว้ ท่านอาจจะต้องจ่ายแพงขึ้น สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ำ ท่านอาจจะต้องจ่ายแพงขึ้น สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันรถมือสองก็ขาดตลาดมันหายากมากขึ้น รถมือสองขาดตลาดหายากมากขึ้น ราคาปรับแพงมากขึ้น ท่านใดที่ต้องการรถมือสองคุณภาพดีสภาพดี หรือต้องการคำปรึกษากับการเลือกซื้อรถมือสองเพื่อความมั่นใจเพื่อความสบายใจ ท่านสามารถที่จะติดตามในช่อง YouTube รถมือสองรถในฝันของผมได้ หรือติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด